คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส คุณนิกที่เคยมาเล่าเรื่องความลับสิบห้าปีโอ้โหยอดวิวทะลุทะลวงไปไกลมากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนิกที่ได้ไปบ้านร้างหลังหนึ่งแล้วก็พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบสามปีที่ผ่านมาครับ บ้านร้างสามสิบปีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณนิกกันเลยครับสวัสดีครับคุณนิก
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
ก็ไม่สบายนิดหน่อยครับ
เอาเป็นไรอ่ะ
ก็หนาวนี่แหละครับหนาวแล้ว
อ๋อหนาว
แม่ผมเป็นภูมิแพ้อากาศด้วย
อุ้ยภูมิแพ้อากาศเจออากาศเย็นๆนี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับผม
นึกว่าแบบไม่ค่อยสบายกับการลุ้นฟุตบอล
อันอันนี้ก็ด้วยครับ <laughs> เมื่อกี้ก็นั่งลุ้นอยู่ขอขอให้คุณนี่เขาเล่าไปอีก
เชียร์ทีมอะไร
อีกหน่อยนึง ผมก็ อาเจนนี่แหละครับ
อาร์เจนตินาเนาะ
ครับผม
เอออยากให้เมสซี่เขาได้แหละ
ครับ
นะปีสุดท้ายของเขาแล้วสำหรับฟุตบอลโลกอะเนาะ
ครับสักสักครั้งหนึ่งเขามาถึงจุดสูงสุดแล้วอ่ะ
เออ เออนะฮะก็ต้องให้มันเป็นแบบตำนานให้ได้นะแค่นั้นแหละอยากอยากเอาใจช่วยก็ได้ไม่ได้อยู่ที่อยู่ที่ทีมอยู่ที่ตัวเขาละมาว่ากันถึงเรื่องนี้ดีกว่าคุณนิกครับความลับสิบห้าปี
ครับ ครับผม
ที่เล่าตอนนั้น
โอ้ครับ
เมื่อเมื่อไหร่นะ กี่กี่สัปดาห์เอง
อ่า น่าจะสัก ช่วงช่วงต้นเดือนมั้งครับ
ประมาณประมาณสิบกว่าวันที่ผ่านมา
ครับ
เออตอนนี้ คนเข้าไปฟังแล้วสองล้านสาม
โอ้ยขอบคุณครับ
นะฮะครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องของบ้านร้างสามสิบปีเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
ครับ
เออนะฮะเรื่องนี้ตอนนั้นเป็น วัยรุ่นไปดูผี
ใช่พี่ไปดูผีเลย
ยุคนั้นยุคนั้นอืม
คือไม่ไม่ ปกติอ่ะปกติคือแก๊งแก๊งพวกผมจะมีอยู่ประมาณห้าหกคน
อืม ครับ
ก็ถ้าจำได้จะรวมไอ้จอยไปด้วย
อืม
อ่าจะไปตามที่ต่างๆกันอยู่แล้วแล้วทีนี้
ครับ
ผมเองอ่ะผมทำงานรับจ็อบพิเศษหาตังค์ หาตังค์เรียนด้วยหาตังค์สมัยนั้นติดเกมออนไลน์ไงพี่
อืม
หาตังค์เล่นเกมด้วย
ครับ
ก็ไปทำงานส่งน้ำเขาก็จะส่งตามหมู่บ้านต่าง
อืม อืม
ๆบังเอิญบังเอิญผมไปเจอหมู่บ้านนึง
ครับ
แล้วมันมีบ้านหลังหนึ่งคือบรรยากาศได้เลย
อืม
อยู่หลังเดียวโดดๆมี ต้นไม้รกครึ้มมี
อืม
แล้วล้าง
ครับ
ผมถาม ลุงคนขับรถเนาะว่าลุงลุงบ้านหลังนี้เขาล้างไหม แกบอกล้างสิ
อืม
มากี่ทีก็ไม่เห็นมีคน
ครับ
ความคิดแวบแรกเลย แกล้งเพื่อนดีกว่า
อ่า
คือกะกะจะรวมแก๊งกันแล้วก็เฮ้ยกูไปเจอบ้านร้างหลังนี้นะ
อืม
เดี๋ยวไปกัน
ครับ
สิ่งที่ผมคิดจะทำตอนนั้นก็คือ เอาเอ็นตกปลาพี่
อืม
ไปผูกไปผูกกับไม้ผูกไว้เอียงๆเงี้ยแล้วก็เหมือนโยงเอ็นมาผูก พอเราเข้าไปในบ้านใช่ไหมเราตัดเอ็น
อืม
ไม้มันจะล้ม เออคือทำทุกอย่างให้มันเกิดเสียงอะพี่ให้มันเป็นเสียง
ครับ อ่า
ก็ก็แก๊กแก๊กแล้วก็
<chuckles>
อีตรงอีตรงชั้นสองอะผมผมจะหนักผมจะหนักตรงชั้นสองเพราะมันเป็นบ้านสองชั้น
อ่า อ่า ครับ
ชั้นสองก็คือ อย่างแรกเลยผม
อืม
เอาชุดนักเรียนเอาชุดนักเรียนไปผูกไว้
อืม โอ้โห
อ่าไปผูกไว้หน้าต่างมุมหนึ่งอะพี่แล้วก็
อืม
เหมือนกับโยง โยงไอ โยงเส้นเอ็นมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ผูกกับน้ำแล้วเราก็เอาเอ็นอีกเส้นหนึ่งอะผูกมาตรงราวบันได
ครับ อืม ครับ
พอเราเดินไปเราตัดเส้นเอ็นเส้นที่ผูกอะขวดน้ำที่เราอันนี้ไว้มันหนักกว่าใช่ไหมมันจะตก
อืม
แล้วไอ้เสื้อที่เราผูก
อืม
ผูกไว้เป็นมาตามร่องอะ มันก็จะลอยผ่านหน้าต่าง
อือหือลงทุนนะเนี่ย
<laughs> ครั้งนั้นลงทุนพี่คือ
เออเออเออ <chuckles>
คือในความคิดผมอะ
เออ
คือมันร้างจริงแต่ว่า มัน จะว่าไงเดีย
อ่า
คือมันยังใกล้มันยังใกล้ตัวของหมู่บ้านนะพี่
อืม
คือไม่ได้ ร้างจนน่ากลัวขนาดนั้นอะ
ครับ
อีกจุดหนึ่งก็คือ ผมเอา ชุดนักเรียนไปผูกกับลูกบอล
อืม
อ่าลูกลูกบอลมันจะมีถุงใช่ไหมพี่จะเป็นถุงลูกบอลน่ะ ผมก็ไปผูกไว้กับขื่อ
อืม
แล้วก็เอาไปโยงไว้อีกมุมหนึ่ง
ครับ
มัดไว้เหมือนเดิมแล้วก็โยงมาแถวแถว <coughs> แถวแถวที่ขึ้นไปชั้นสองแล้วพี่
อืม
ตรงหัวกระได พอเราตัดมันก็จะแกว่ง
อืม
อ่ะมีสาม step
ครับ
ทีนี้จะจะย้อนละย้อนกลับมาตอนที่ชวนเพื่อน
อืม
ก็คือไปบอกไอ้จอยแล้วว่า เฮ้ยเดี๋ยวชวนชวนแก๊งๆเราหน่อยเดี๋ยวไปล่าท้าผีกัน
อืม
รวมตัวกันได้อะไรกันได้ตกลงวันกันได้ เลือกรวมตัวที่หมู่บ้านผมเพราะว่าผมต้องเป็นคนพาไป
ครับ
จะอยู่ไกลจากหมู่บ้านประมาณ ไกลนะพี่คือ คือระหว่าง อืม จะว่าไงดีประมาณ
อืม
เกือบเกือบยี่สิบโลได้พี่คือคนละฝั่งคนละฝั่งอำเภอเลยอ่ะ
ครับ อืม
ก็ <coughs> ไปกันไปถึงตอนนั้นประมาณ เกือบเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว
อืม
ไปไปรออยู่ หน้าบ้าน
ครับ
คือบ้านอ่ะมันจะเข้าไม่ได้แต่ว่ามันจะสามารถลอดรั้วเข้าไป
อืม
เราก็ลอดลอดลอดกันเข้าไปจอดรถไว้ข้างนอก เตรียมกันแล้วเอาโทรศัพท์มือถือว่าโทรศัพท์มือถือสมัยนั้นมันจะมีไฟฉายใช่ไหมพี่
อืม
เอาโทรศัพท์มือถือวางไว้รถ
อืม
แล้วก็ถือเทียนเดินเข้าไปกัน
ครับ
คือเข้าไปเป็นกลุ่มเลยไม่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 ได้ไม่ได้แบ่งเข้าไป
อืม
เพราะว่ากลไกมันทำได้ทีเดียว
อืม
ผมก็ เข้าไป อ่าผมจะผมจะอยู่ท้ายแถว จะมีเทียนอยู่แค่
อืม
หัวแถวกับท้ายแถว
อืม
พอเดินเข้าไป ถึงหน้าบ้าน จุดแรกเลยก็คือตรงหน้าบ้านเลยพี่
อืม
ผมจะผมจะจี้เส้นเอ็นเอาเอาเทียนนี่แหละ จี้เส้นเอ็นขาด
อืม
ไม้หลังบ้านล้ม
ครับ
พอไม้หลังบ้านล้ม ไอ้คนหน้ามันมันอยู่เกือบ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 หลังบ้านแล้ว
เออ เออ
มันก็ชะโงกหน้าไปดู
เออ
คือเหมือนเหมือนพวกเราไปจนมันไม่เจออะไรอะพี่
อืมอืม
แล้วความกลัวเหมือนมันหายคือ พอเจอ
ครับ
อะไรกอกๆแกกๆคือเดินใส่เลย คือติดนิสัยกันอย่างนี้เลย
อืมอืม
แต่ไม่มีใครท้าไม่มีใครอะไรทั้งนั้น มีแค่
อืม
ไปถึงจุดธูปแล้วบอกว่า อ่าพวกเราขออนุญาต
อืม
เข้ามาเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อจะ เหมือนมันจะเรียนรู้ครับ
ครับ
จุดแรกผ่านไปก็ เห็นเพื่อนเดินกลับมาแต่เพื่อนหน้าเสียแล้ว
อืม
ไอไอไอเพื่อนไอเพื่อนคนถือเทียนน่ะหน้าเสียแล้ว ก็เดินกลับมาแล้วก็มันมันเงียบ มันเงียบจนแบบคือปกติอ่ะมันจะแบบเออไม่เห็นมีอะไรเลยไม่
อืม
ไม่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ทีนี้มันเงียบ
ครับ
ผมเริ่มแปลกใจแล้วเฮ้ยปกติมันไม่กลัวนะไอไอไอเนี้ยไอเนี้ยคือคนที่ปากปากแซบสุดในกลุ่มละ
อืม อืม
ทีนี้ก็เดินชั้นหนึ่ง
อืม
<coughs> จนครบละขึ้นบันได
อืม
ขึ้นบันไดไปชั้นสอง คือเราเดินต่อกันหกคนนะพี่
ครับ
มันแถวมันจะยาวใช่ไหม หัวแถวขึ้น ขึ้นไปชั้นสองแล้วผมผมเพิ่งจะกำลังขึ้นขึ้นบันได
อืม
มันเป็นจุดที่ผมผูกเส้นเอ็นพอดีผมก็เอาไฟจี้
อืม
เอาไฟจี้นี้เสื้อมันก็ลอยผ่านลอยผ่านหน้ามันเลย มันก็นิ่ง
อืม
มันมันมันบอกว่าเฮ้ย แล้วก็นิ่ง
อืม
มีมีสองคนที่เห็นเสื้อน่าน่าจะมีสองคน
ครับครับ
นิ่งสักพักหนึ่งพอผมขึ้นไปถึงชั้นบนสุดก็ก็เหมือนเดินสำรวจกันนะพี่
อืม
แล้วผมก็ ก็จี้ไอ้เส้นที่สาม
อืม
ทีนี้แกว่งแกว่งแล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนทุกคนน่ะคือคือมันเห็นแล้ว
ครับ
ก็วิ่งสวนผมคือคือตกใจแล้ววิ่งวิ่งสวนผมลงบันไดไป
อืม
ผมเป็นคนเดียวที่กำลังยืนกั้นขำอยู่
อืม เรารู้อยู่คนเดียวเลย เราตั้งวางแผนไว้เราวางกับดักวางอะไรไว้หมดแล้วอ่ะ
ใช่เรารู้อยู่คนเดียว ครับ
เออ
พอ พอผม คือยืนยืนยืนแบบเออคือสะใจเราหลอกเพื่อนได้เราอะไรเพื่อนได้
อ่า อ่า อ่า
มันมีเสียงเสียงฟุบอยู่ข้างหลัง
อาอา
พอผมหันไปอ่ะ ไอเสียงฟุบอ่ะมันน่าจะมาจาก
อา
ลูกบอล
ครับ
คือมันมันหยุดอยู่กับที่เลยนะพี่
อืม
หยุดอยู่ตรงกลางเลย ซึ่งมันตอนตอนตอนที่เพื่อนตกใจอ่ะ
ครับ
คือมันแป๊บเดียวจริงๆมันแค่ประมาณสักแค่สองสามวิอ่ะ
อืม
คือเพื่อนหันหลังกลับวิ่ง วิ่งแล้วผมก็กำลังจะยืนสะใจ
อืม
แล้วมันมีเสียงฟุบ พอผมหันกลับไป
อืม
บอลนิ่ง พยายามมองดีๆ
อืม
มันมี คือคือไอตอนนั้นอะมันมืดแล้ว
อืม ครับ
มันมืดแล้วเพราะว่าตอนที่เพื่อนวิ่งสวนอะเทียนมันดับแล้ว
อาๆ
มันจะมีสิ่งที่ดำกว่าความมืดอะพี่
อา ครับ
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันคือ
อามันมืดกว่าความมืด
เหมือนเหมือนเรา ใช่มันมืดกว่าความมืด
อืมๆๆ
เพราะว่าลักษณะของบ้านอะ
อา
มันจะเป็นหน้าต่างรอบบ้านแล้วเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างกระจกอะพี่
ครับครับ
จะเป็น อ่ามันจะเป็นไม้ หน้าต่างหน้าต่างหกช่องอะแล้วก็จะใส่กระจก
อืม อืม
มันก็จะพอจะเห็นอะไรอยู่แต่คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ
ครับ
พยายามมองดีๆ จากที่เหมือนเหมือนจะเป็นแค่แค่สิ่งที่มืดกว่าความมืดอะ
อืม
มันดันเห็นเป็นเหมือนมือจับลูกบอลอยู่
อืม
แล้วไอ้ลูกบอลมันจะมีเสื้อมันจะมีเสื้อนักเรียนด้วย
ครับ ครับ
มันเหมือนมันถูกขยุ่มอยู่อะ พร้อมกับคำถามที่ถามมาว่า มึงสนุกใช่ไหม
อืม
เสียงเสียงไม่ได้เสียงอ่ะมันไม่ได้ดังมาจากข้างหน้าผมนะพี่
ครับ ครับ
คือเสียงอ่ะมันดังอยู่ในหู
เออๆ
ผมก็ยืนสตันไปพักหนึ่งบอกเฮ้ย
เออ
หรือหรือหรือเราเองอ่ะเป็นคนเป็นคนมาลบหลู่เขา
เออ ครับ
ความคิดตอนนั้นอ่ะแล้วมีเสียงปึ๊ด ก็คือเสียงดึงเส้นเอ็นขาดอ่ะ
อืม
แล้วลูกบอลน่ะ มันพุ่งมาใส่น่ะใส่พุ่งมาชนหน้าอกผมอ่ะ
อืม
คือชนแรงจน แรงขนาดที่ว่าผมอ่ะตกบันได
ครับ
ตกลงมาฟูบ ลงมาชั้นลงมาขั้นสุดท้ายเลย
อืม
เพราะว่าบันไดมันจะเป็นบันไดตรงนะพี่
ครับ
ไม่ไม่มีเลี้ยวเลย
อืม
ตกลงมาขั้นสุดท้ายตรงชั้นหนึ่ง พยายามรวบรวมรวบรวมสติรวบรวมทุกอย่างแล้วก็มองขึ้นไป
ครับ
ทีเนี้ย มันเห็นเป็นคนกำลังเดินลงมา
อืม
เดินลงมาเดินลงมา ชั้นสองอ่ะ ไม่มีแสงก็จริงแต่ว่า
ครับ
ชั้นหนึ่งมีแสง
อืม
มันจะมีแสงจากด้านนอกเพราะว่า เหตุผลที่เหตุผลที่ชั้นหนึ่งไอ้ชั้นสองไม่มีแสงอ่ะ
อืม
คือฝั่งฝั่งที่เป็นถนนน่ะ
ครับ
มันไม่มีหน้าต่าง
อืม
ไฟที่อยู่ข้างทางมันเลยส่องเข้ามาไม่ได้
ครับครับ
แต่ชั้นหนึ่งอ่ะไฟมันลอดมาได้เพราะว่า
อืม
ชั้นหนึ่งอ่ะมันไม่มีประตูกับหน้าต่างแล้ว
ครับ
เหมือนเหมือนโดนงัดไปแล้ว เขาก็เดินลงมาเดินลงมาได้ยินเสียงเดินเลย เดินลงมาเดินลงมา
อืม
เห็นขาแล้ว ว่า พอเห็นตัวรู้ว่าเป็นผู้หญิงแล้ว
อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินลงมา
อืม
พร้อมกับคำถามที่ว่า สนุกหรือเปล่า
อืม
สนุกมากใช่ไหม
ครับ
แค่นั้นน่ะผม เหมือนเหมือนเหมือนผมเช็คตัวเองอะว่าว่าว่า
อืม
อ่าจะสามารถวิ่งได้ไหม ก็ มันก็เช็คไม่ละเอียดหรอกพี่ตอนนั้นตกใจ
อืมครับ
ลุกขึ้นวิ่งเลย ผมถนัดขวา ผมก็ค้ำขวาแล้ววิ่ง ก้าวที่สองผมหัวทิ่มเลยพี่
อืม
ขาผมหัก
ครับหักเลยเหรอ
หักเลยขาซ้ายหักเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ขาซ้ายหักบิดบิดผิดรูปไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ
พอผมล้มพอผมล้มมันก็มันก็ถลายไปหน่อยนึงแล้วก็
อืม
พลิกตัวกลับมา ตอนที่พลิกตัวกลับมา ผู้หญิงคนนั้นเดินมา
อืม
พร้อมกับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เดินมาจากด้านหลัง เดินผ่านเดินเดินผ่านผ่านผู้หญิงคนนั้นมานะ
อืม
เหมือนเดินแซงอ่ะ เดินมาถึงผมมาจับที่ขา
อืม
แล้วก็ถามว่า อยู่เล่นด้วยกันไหมพี่
อืม
อยู่เล่นกับผมนะ
ครับ
สติแตกพี่ตอนนั้นตอนนั้นคือผมสติแตกไปแล้วอ่ะ
อืมอืม อืม
แล้วมันมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะโดนลาก
อืม
โดนลากแล้วเห็น อ่าผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่
ครับ
แต่เด็กผู้ชายจับที่จับขาผมอยู่อ่ะคือลากออกมาด้วยกัน
ครับ
เขาก็ถลายออกมากับผมจนผมพ้นตัวบ้าน เด็กผู้ชายคนนั้นก็ปล่อยมือ
อืม
แล้วก็ ลุกขึ้นยืนมอง ไอ้คนที่ลากอ่ะไอ้ไอ้สิ่งที่ลากก็คือเพื่อนผมเอง
อืม
ก็จนมุดรูออกมา ขับ ออกมาที่ ไปที่อนามัยอะพี่
ครับ
ก็ พอผมขึ้นรถของอนามัยไปส่งที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อย
อืม
ไอ้เพื่อนอ่ะมันนั่งมันนั่งคุยกันมันนั่งคุยกันก่อนหน้านั้นละ
ครับ
นั่งคุยกันที่ ที่ไม่แน่ใจว่าคุยกันข้างทางหรือคุยกันที่อนามัย
อืม อืมอืม
สิ่งที่มันคุยคือ ไอ้คนแรกที่เจอ
อืม
ไอ้ตอนที่ผม ตัดเอ็นแล้วมันวิ่งไปดู
ครับ
มันเห็นแล้วว่ามีเด็ก นั่งอยู่มุมมุมมันมันจะเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนห้องครัวพี่
อืม ครับ
มันมีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่มุม มุมฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านหลัง
อืม
แต่มันเห็นไม่ชัดเพราะว่าจังหวะที่มันโยกตัวไปอ่ะ
ครับ
คือเทียนเปลวเทียนมันมันหรี่ลงด้วย พอมันจอดพอเปลวเทียนสว่างขึ้นหน่อยนึงมันเห็นเรารีบหลบเลย
อืม
มันก็บอกว่าตอนแรกมันไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
มันก็เลยเก็บเก็บความรู้สึกนั้นไว้แล้วก็มาเดินนำต่อก็เดินเดินเดินจนขึ้นชั้นสอง
อืม
สิ่งที่มันเห็นตอนขึ้นไปชั้นสองเลย อันนี้คือผมไม่เห็นเพราะผมอยู่หลังสุด
อืม
แต่สิ่งที่เหตุการณ์เหตุการณ์ที่เป็นตอนนั้นคือ มันขึ้นไปแล้วมันชะงัก
อืม
คนสองคนสามเหมือนเหมือนขึ้นไปแล้วเรียงกันนะพี่
ครับอืมอืมอืมนึกออกอืม
เหมือนหมุนไปเรียงกัน คือทุกคนยืนนิ่งเลย
อืม
สิ่งที่ทั้งห้าคนเห็นก็คือมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่บนขื่อื
อ มอืม
นั่งแล้วมองอยู่
ครับ
พอพออย่างนั้นคือผมก็ผมก็ตัดตัดเอ็นเลยจนบอลมันแกว่งใช่ไหมพี่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นบอกพวกมึงไปซะ
อืม
มันก็วิ่งเลย
ครับ
จนออกไปเสร็จอะไรเสร็จอ่ะคือขับมอไซค์ไปแล้วพี่ผมได้ยินเสียงมอไซค์ตอนตอนนั้นอ่ะ ได้ยินเสียงมอไซค์ขับไปแล้ว
อืม
ก็คือพอมันวิ่งไปอ่ะ ขึ้นรถอะไรกันขับออกไปเสร็จแล้ว มันมีคนนึงบอกว่าผมยังไม่ออกมา
อืม
มันก็เลยวนกลับมาแล้วมาลากผมออก
ครับ อืม
เอ้ย <coughs> ขอโทษพี่ ไอ้เรื่องเนี้ยมันมาเล่าให้ผมฟังแต่ผมผมอ่ะไม่ได้เล่าในส่วนของผมที่ผมแกล้งมัน
ครับ อืมอืมอืม
มันก็ถามแค่ว่าผมเจออะไรผมผมก็เลยเล่าเล่าที่ผมเล่าเมื่อกี้
ครับ
เล่าให้มันฟัง จน ตก ตอนที่ผมนอนที่โรงพยาบาล
อืม
ตอนที่รักษาขาอยู่
อืม
อืมไม่แน่ใจว่าคืนที่เท่าไหร่แต่น่าจะเป็นประมาณคืนที่สามหรือคืนที่สี่
ครับ อืม
ผมฝัน ผมฝันเห็นเด็กผู้ชายคนนั้น เด็กผู้ชายคนนั้นมา นั่งอยู่ปลายเตียงแล้วบอกว่า
อืม
พี่ คิดถึงกลับมาเล่นกับผมหน่อย
อืม อืมอืม
ผมตื่น ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
แม่ก็ถามว่าเป็นอะไร เห็นนอนดิ้นดิ้นก็เลยบอกฝันไม่ค่อยดีครับ
อืม
คืนต่อมา อันนี้ไม่ฝันเลยพี่ คือผมไปเข้าห้องน้ำ ผมก็ค้ำไม้ไปเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูห้องน้ำออกมา
อืม
เด็กผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ข้างหน้าเลย
อืม
แล้วบอกว่า กลับมาให้ได้นะพี่
อืม
พอผมหายพอผมหาย
ครับ
ผมตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านนั้นเลย
อ่า
ก็คือ ใจอ่ะอยากอยากรู้ว่าที่บ้านหลังนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
ผมก็กลับไป เจอคุณลุงคือผมไปที่ที่บ้านร้างหลังนั้นนะ
อืมอืม
แล้วก็บอกว่า คืออยากรู้อะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
แล้วมีคนลุงคนหนึ่งแกเลี้ยงวัวแกกำลังต้อนวัวกลับเข้าหมู่บ้านนะ
อืม ครับ
ผมก็เลยถามลุงลุง ช่วยเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้หน่อยทำไมมันร้าง
อ่าอ่า
แกถามมาประโยคแรกเลย พวกมึงมาล่าท้าผีกันเหรอ
เออ
บอกครับ
อ่า
แล้วเจอไหมล่ะ
อ่า
เจอสิลุงเนี่ยขาผมยังใส่เฝือกอยู่เนี่ย
ครับ
บอกเออ ดีนะใส่แค่เฝือก
อืม
บางคนนะตกกระไดมา
อ่า
หลังแทบหัก
ครับ
บอกเป็นอะไรลุง เขาเรียกว่า บ้านหลังเนี้ย มันเป็นบ้านของคนมีกระตังตั้งแต่ตั้งแต่นานมาแล้ว
อืม อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยเหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง
อืม
คนในบ้านไม่กลับมา จนบ้านหลังเนี้ยถูก ถูกธนาคารยึดแล้วเอาไปขาย
อืม
แล้วมี พ่อแม่ลูก มาซื้อซื้อแล้วก็มาอยู่กัน
อืม
แม่กับลูกอ่ะ ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
อืม
เสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นก็คือบ้านอ่ะ
ครับ
มันร้างมาแล้ว คือระยะเวลากว่ากว่าที่ผมจะไปเจอ คือมันละแกบอกว่าร้างมาเกือบสามสิบปี
อ่าอ่า
แต่ว่าครอบครัวนั้นน่ะมาอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตอนตอนช่วงไหน
อืม
แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งช่วงที่มีคนเข้ามาอยู่ในสามสิบปีนั้น
ครับครับ
แล้วก็ไม่มีอีกเลย
อืม
ก็มีประมาณนี้พี่
อืม เอ่อทั้งหมดเลยอ่ะที่คุณนิกเล่ามาเราวางกับดักไว้ที่จะแกล้งเพื่อน สรุปคือเพื่อนไม่ได้เจอกับดักอะไรเราเลยแต่เพื่อนไปเจอของจริง
ใช่ครับ ใช่เพื่อนก็เจอของจริง
ที่อยู่ในบ้าน ถูกป่ะ
ที่อยู่ในบ้านครับ
ซึ่งก็ตรงกับที่เราเจอไอ้ตอนสุดท้ายสุดเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งเนี้ยพยายามไล่เพื่อนของคุณนิกออกพวกมึงออกไปเดี๋ยวโทษนะเดี๋ยวกูเล่นในนี่เอง <laughs> ลูกลูกอยากเล่นด้วยเพราะดูเหมือนว่าโอ้โหช่างช่างคิด
ใช่ ครับ
ช่างคิดวางแผนที่จะหลอกผีเพื่อนลงทุนไปเดินเส้นเอ็นในบ้านทำกับดักเอาไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดินผ่านตรงนี้นะตัดเส้นเอ็นให้ชุดนักเรียนมันลอยผ่านวูบให้ลูกบอลมันกลิ้งไปให้อะไรไปกะให้เพื่อนตกใจโอเคตอนเข้าไปเพื่อนตกใจจริงแต่เพื่อนตกใจกับของจริงที่อยู่ในบ้านไม่ได้ตกใจกับไอ้กับดัก
ครับผม
ไอ้ที่เราวางเอาไว้เอฟเฟกต์ที่เราวางเอาไว้เลย
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วเขาคงเห็นแหละสิ่งที่อยู่ในบ้านโอ้โหคนนี้หัว create จังเลยอ่ะมามาเล่นกับลูกฉันหน่อยสิ <laughs> ลูกก็เลยตามมาถูกป่ะ
น่าจะครับน่าน่าน่าจะใช่เพราะว่า
เออ อืม
คือเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่ผมไปทำอ่ะ
อืมอืม
ผมตอนที่ผมไปวางกับดักตอนแรกอ่ะ
ครับ
ผมก็ไปประมาณเกือบเกือบหกโมงแล้วพี่
อืมอืม
ก็คือเลิกเรียนเลิกเรียนวันศุกร์
ครับ อืม
เลิกเรียนวันศุกร์ก็ ตรงไปก่อนเพราะว่าเรานัดรวมตัวกันประมาณสามทุ่ม
อืม ครับ
สามสี่ทุ่มเนี่ย ผมก็ตรงไปก่อนไปรีบทำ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 
อ่าอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวแสงมันหมด
อ่า
เฮ้ยผมผมลืมเล่าตอนที่ผมทำ
อ้าว ครับ
มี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 นิดหน่อยตอนที่ผมทำ คือมันมีเสียงกับความรู้สึกพี่ผมก็เลย
อืม
ผมก็เลยลืมเล่าไป
อืม
มันมีเป็นเสียงเสียงของเหมือนเหมือนใครทำอะไรสักอย่าง
อืมอืม
เหมือนเหมือนไม่ใช่ผมทำอยู่คนเดียวแต่ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นเสียงสะท้อน
ครับ อืม
แล้วก็ความรู้สึกก็คือ เหมือนถูกมอง แต่อย่างว่าพี่คือเราเราไปเข้าบ้านร้างอ่ะ
อืม ครับ อ่าอ่า
คือคนมันก็ต้องมีคนแถวนั้นเห็นคนแถวนั้นมองอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรกับตรงนี้
ครับ เออนั่นแหละก็เป็นเหมือนกับผมว่ามันก็ เป็นบทเรียนอะเออแกล้งเขากลายเป็นว่าเราโดนผีหลอกซะเองขาหัก
หักอยู่พี่หักหักจนบิดเลยอะผิดรูปไปเลย
เออก็นั่นแหละ ก็ถึงบอกว่ามันเป็นบทเรียนของเราอ่ะเอาเอาพูดกันตรงๆก็เวรกรรมอ่ะ จะแกล้งเพื่อนอ่ะถูกป่ะ
ครับ
เออนะฮะแล้วก็บ้านร้างทุกวันนี้ผ่านมาจนวันเนี้ย มันยังร้างอยู่ไหมมันยังอยู่ไหม
อืมอันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าที่กลับไปผมก็ไม่ได้ไปเลยเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านผมเหมือนกัน
อืม อืมแต่ไม่เป็นบ้านร้างไม่ได้เป็นบ้านร้างดังในตำนานที่เคยขึ้นชื่อลือชาใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่ามันเป็นแบบ
อืม
เหมือน เหมือนบ้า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 นติดจำนองครับ
อืม ครับครับ
แล้ว
อืม
หมู่บ้านก็ค่อนข้างจะอยู่ลึกหน่อย
อืมโอเค อ่าอ่ะได้ครับคุณนิกนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเมื่อสิบสามปีที่ผ่านมาจำไว้เป็นบทเรียนเลยนะ
ครับผม
<laughs> ไม่แกล้งใครอย่างนี้ไม่ได้นะเออนะครับแล้วก็ระหว่างที่เล่าไปอ่าอ่าเชิญ
ไม่คือ คือคือไอไอไอที่ไอที่กะจะแกล้งเพื่อนอ่ะคือเรา
อ่า
อย่างที่ผมบอกอ่ะคือเราไปกันหมดแล้วขนาดบ้าน ล้างดังๆในจังหวัดอ่ะ
อืม
พวกเราก็ไปแต่ก็ไม่ได้เจอไงพี่
อืม
มันก็เลยเหมือนเอาวะเอาเอาเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยเออ สีสัน
ครับ
เออเนี่ยสีสันเลยเออขาหัก นะครับ โอเคคุณนิกนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วก็ระหว่างที่เล่าไปนี่ได้ดูบอลไปด้วยปะเนี่ย
<laughs> ดูครับมันเลยไม่มีสมาธิ
นั่นไงผมว่าอยู่นั่นไงผมก็ว่าอยู่เอ้วันนี้คุณนิกเล่าแล้วไม่มีสมาธิ อ่าผมว่าไม่ได้ดูแต่ผมอะเห็นแชทอยู่ก็สรุปคืออาร์เจนตินาเป็นแชมป์เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะโอเคได้คุณนิกยังไงขอบคุณมากนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส